สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด มีนาคมนี้ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สุดยอดทั้งสัปดาห์แน่นอนครับพี่ สัปดาห์แรกของเดือนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการใช้งาน เขาเรียกว่า Elliott Wave นะครับ แบบนำไปใช้ได้จริงแบบง่ายๆให้พี่ๆได้ทราบด้วยนะครับ ผมเริ่มเลย ไปดูสิ โอ้โห กองทุน เอส พี ดี อาร์ ขายออก คิดยากเลยนะ อันนี้ผมพูดจริงๆ โอ้โห นี่ขาย สี่จุดศูนย์สาม ตัน ขายยังไงให้ราคาโลกขึ้นไม่หยุดไม่ยั้งนะครับ เมื่อคืนขายไป สี่จุดศูนย์สาม ตัน คงทองที่ระดับ แปดร้อยสิบเจ็ดจุดสี่สี่ ตัน เล่าให้ฟังก่อน กองทุน เอส พี ดี อาร์ เขาเคยขายตอนที่ทองมันอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย กว่าตันเลยนะ แล้วมันขายกดปุ๊บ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 กดจนเหลือ หกร้อย กว่าตัน แล้วก็งัดขึ้นไปใหม่ ไปถึงโซน หนึ่งพันสามร้อย กว่าตัน แล้วก็ปรับลงมาอีกครั้งจนถึงราคาที่พี่เห็นตอนนี้แหละครับ มันเคยนะ ไม่ใช่ไม่เคยนะ บอกก่อน ประมาณสักปี ห้าสี่ห้าห้า ครับ ไปหาข้อมูลดูนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อันนี้นะครับ อันนี้เป็นราคาปิด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้ก็อยู่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ยแหละพี่ เช้าเนี่ยนะครับ ประมาณเนี้ยวิ่งอยู่ สองสาม เหรียญนะครับ ไปดูเลยดีกว่า คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ตอน สองทุ่มครึ่ง Unemployment Claim หรือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ตัวเลขเดิม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย คาดการณ์ว่าจะประกาศมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ราย โอ้ย คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ สองทุ่มครึ่ง เนี่ยครับ Revised Non-Farm Productivity นะครับ เป็น เป็นผลผลิตนอกภาคการเกษตรนะครับ ตัวนี้ ตัวเลขเดิม สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์จะออกมาที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าให้ความสำคัญกับตัวนี้มากกว่านะครับ Unemployment Claim นะครับ ในช่วง สองทุ่มครึ่งก็จะมีของ Revised Unit Labor Cost นะครับ เป็นต้นทุนแรงงานต่อหน่วยนะครับ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์จะออกมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้คาดการณ์ส่งผลลบเลยนะครับ แล้วก็ trade balance หรือดุลการค้าตัวเลขเดิมติดลบ หกสิบสองจุดสอง billion คาดการณ์ว่าจะติดลบเพิ่มขึ้นนะครับ เสียเปรียบนะพูดง่ายๆเลย ติดลบ หกสิบสามจุดสี่ billion เนี่ยคาดการณ์ส่งผลบวกต่อทอง สองทุ่มครึ่งน่าจะตีกันทีเดียวนะครับ น่าจะแรงเลยนะครับ ถ้าใครเทรดก็ สองทุ่มก็น่าจะนั่งได้แล้ว หน้าจอนะครับ ประเด็นคือคืนนี้เขามีแถลงจากทางฝั่งยุโรปด้วยนะครับ เนี่ย อี ซี บี เนี่ย conference เนี่ย แต่ว่าท่านใดไม่รู้นะ ไม่ทราบว่าจะเป็นคุณ เอ่อคริสเตียนลากาซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางยุโรปท่านจะออกมาแถลงด้วยหรือเปล่าอันนี้เขาไม่ได้ระบุไงแต่ตอนสี่ทุ่มเนี่ยทางฝั่งของเฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐที่พี่ๆรู้จักเนี่ย คุณเจอโรมโพเวลนะครับซึ่งท่านเป็น chairman นะครับเมื่อคืนก็ มาแถลงเป็น testify รอบหนึ่งแล้วต่อรัฐสภานะครับเป็นนโยบายการเงินรอบครึ่งปี ผมสรุปให้ผมนั่งอ่านมาแล้วเมื่อเช้า ว่า ปีนี้ ทางธนาคารกลางสหรัฐจะทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยสี่ครั้งครับโอ้นี่สรุปให้เลยนี่อ่านมาเป็นหน้าเลยพี่ วันนี้มีแถลงต่อคณะกรรมาธิการการธนาคารประจำวุฒิสภานะครับแถลงสองวันสภาสูงกับสภาล่างนะครับ จบแล้วมีเท่านี้แหละสำหรับเรื่องข่าวมาเข้าเรื่องเรา เมื่อวานเอ๊ะตอนนี้กี่โมงเนี่ย โอ้ยสิบนาทีแปดโมงแล้วนี่ อ่า อ่ะเริ่มจากเมื่อวานปรับทั้งหมดหกครั้งนะครับ ปรับครั้งสุดท้ายตอน เกือบสี่โมงบ่ายสามโมงห้าสิบประกาศตอนเช้าตอนที่เก้าโมงสิบนาทีที่ สมาคมค้าทองประกาศขายออก สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อย นะครับแล้วก็ใช้ราคาปิดที่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับใช้ราคานี้เป็นราคาปิดรับซื้อคือ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทองรูปพรรณขายออก สามหมื่นหกพันหกร้อย ใช้ราคาปิด สามหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รับซื้อคืน สามหมื่นห้าพันสองร้อยหนึ่ง บาทเมื่อวานเปิดตลาด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดห้า วิ่งก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยพี่ดูเลยน้อยนะครับปิด สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า ห่างกันหนึ่งเหรียญโอ้โหราคาหายไปบานเลยนะ บอกเลย มาดูที่ค่าเงินบาทเมื่อวานค่าเงินบาท สามสิบห้าจุดแปดสี่ นะครับ ตอนนี้ สามสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ประเด็นเลย เดี๋ยวนี้ที่เรากำลังผมอัดคลิปอยู่เนี่ยตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อย สี่สิบ บวกโอ้ไม่ขึ้นก็บ้าแล้ววันนี้บอกได้เลยไม่ร้อยห้าสิบบาทก็สองร้อยอ่ะเอาเลย ยังไม่เปิดเมื่อวานขึ้นมาร้อยหนึ่งใช่ไหมครับ เช้าเนี่ยดูเดือดแน่นอนนะครับ แล้วราคา สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกสถานการณ์เลยนะว่า ไซเคิลหรือวงจรของทองเนี่ย จะเคลื่อนไปอีกด้านบน หรือว่าตรงนี้พอแล้วเดี๋ยวจะลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มันเป็นตัวบอกเลยนะบอกก่อน อ่ะอันเนี้ยในช่วงเกริ่นตอนต้นเรื่องว่าการนับ Elliott Wave แบบง่าย อันนี้ใช้สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าเงินบาท ถ้าความสูงด้านบนเนี่ยเราจะใส่เป็นเครื่องหมาย x เสมอคือจุดเริ่มต้นพูดง่ายๆพี่ๆในห้อง วี พี ผมจะ เอากระดาษมาจดนะครับเพราะผมจะอธิบายในส่วนนี้มันจะเป็นเชิงลึกนะครับอ่ะมาดูนะแต่พูดแบบง่ายก่อน X เนี่ยลงมาเวลาที่เขาจะปรับตัวลงอะพี่ จะรู้ว่าเป็น wave หนึ่งหรือเปล่าเนี่ย มันจะไม่รู้เลย เอ๊ะหนึ่งหรือเปล่าวะ เฮ้ยเด้งกลับเว้ย แต่เด้งน้อยไงอ่ะพอเด้งน้อยงั้น แล้วเริ่มปรับลงหลุดไอเนี่ย ถึงจะรู้ว่า อ๋อไอเนี่ยหนึ่งเด้งมาไอเนี่ยสองแต่ในบริบทเนี้ยมันจะปลีกย่อย มันต้องไปดูในเชิงลึกๆ อันนี้ผมพูดแบบเน้นใช้งาน ลงมาหนึ่งแล้ว เด้งเป็นสองดูเหมือนจะขึ้นแหละขึ้นไม่ได้ เริ่มหลุดแล้วเริ่มชัดแล้ว เฮ้ย มันลงจริงเว้ย แล้วพอเราได้ wave หนึ่งมาแล้ว wave สอง wave สามนะครับ ยาวมาก ส่วนมากมักจะยาวที่สุดนะครับ และใน wave สามส่วนมากจะเป็น Impulse Wave Impulse Wave หมายถึงใน wave สามมันจะประกอบไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยมันจะประกอบไปด้วยส่วนมากนะครับ wave สามเป็นกฎพี่ๆในห้อง วี พี ผมแนะนำว่าพี่จดไว้เลยนะครับ wave สามจะไม่สั้นสุด wave หนึ่ง wave สาม wave ห้าไม่มีทางเท่ากัน หนึ่งจะยาวก็ได้นะครับ แต่ถ้าหนึ่งยาว สาม จะไม่ยาวกว่าหนึ่งถูกไหมฉะนั้นห้าจะสั้นสุดเลย แต่สามจะต้องไม่สั้นนะ สั้นสุดไม่ได้พูดง่ายๆนะครับ พอสามมันยืดเห็นไหมวิ่งสี่รู้ได้ไงน้องว่ามันจะเป็นสี่ถ้ามันไม่มันไม่ชนกันมันไม่ทับอะนะครับ ถ้าในตำราก็จะเขียนว่ามันต้องไม่ overlap อะเนี่ย overlap มันทับกันนะนะมันไม่ทับถือว่าใช้ได้ ถ้าไปดูเชิงลึกนิดหนึ่ง wave สองกับ wave สี่มันจะใช้กฎ alternation rule หรือกฎสลับ คือสองกับสี่มันจะไม่เหมือนกันนะพูดง่ายๆถ้านี่พักน้อยนี่ก็ต้องพักลึก พูดง่ายๆมันจะต้องไม่เท่านะ หรือถ้านี่เป็นเป็น triangle ไอ้นี่จะต้องเป็น เอ่อถ้าไอ้นี่เป็น zigzag ส่วนมาก wave สองมักจะเป็น zigzag ไม่ค่อยมี triangle น้อยมากนะครับ จะต้องไม่เหมือนกันนะ เหมือนไม่ได้นะ แต่อันนี้จะไปอยู่เชิงลึกแล้ว อ่ะคราวนี้พอได้สี่แล้ววิ่งปื๊ดลงมานี่ห้าเราก็จะเห็นแล้วว่าหนึ่งกับห้าไม่เท่ากันสามยาวสุด ประเด็นคือจบห้าแล้วใช่ไหมครับ ใช้ได้ทุกสินทรัพย์ที่พี่เทรดเลยนะ ผมเรียนก่อนนะครับ ที่มันเป็นกราฟอะพอจบห้าแล้ว มันก็จะต้องไปว่าด้วย A ดูดีๆนะครับ A ขึ้นมา A พัก B ส่วนมาก C มักจะยืด เนี่ย C จะยืดปื๊ดขึ้นไป ประเด็นโน้ตไว้นะครับ C เนี่ยมักจะจบที่ wave สี่หรือ wave หนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะทุกทีอ่าโน้ตนะพี่อันนี้สำคัญนะครับ ทุกทีก็จะนับเป็นซิกแซกหนึ่งชุดอ่าไอเนี่ยอะไร A พักเป็นซิกแซกไอเนี่ย B ขาด C ยืด ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดได้นะครับ เกิดได้ในกรณี อันนี้ไปศึกษาเชิงลึกนะ ถ้าเมื่อไหร่พี่เจอ A พักลึกโอ้โหก๊อฟมันพักเกือบถึง wave C ไว้น้อง ถ้าเมื่อไหร่ A ยืดขอให้รู้เลยว่าการลงทั้งชุดหรือขึ้นทั้งชุดที่จะไปขา C C จะสั้น ดูแค่นั้นนะครับ เนี่ยไม่ wave สี่ก็ wave หนึ่งหรอว่าโน้ตไว้นะครับเพราะพี่จะเจอบ่อย พอเรามาดูแบบนี้เราก็จะพอจับได้ว่า เฮ้ยก๊อฟอย่างนี้บาทมันก็ไม่ค่อยอ่อนแล้วเด้น้อง จริงๆควรเป็นงั้นนะพี่ เพราะว่าเราวัดด้วยสัดส่วนฟิโบนัชชีเอามาท้อนซับเลย เออ เอามาทับซ้อน เอ๊ะพูดสลับเลย มา test ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ได้ สามสิบหกจุดศูนย์สาม เห็นไหมครับว่ามันก็จะเหลื่อมๆนิดหน่อยพี่ สามสิบหก ไม่เกินสลึงนะครับ เพราะ high สุดตรงนี้มันประมาณ สามสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ได้นะครับ ไม่ผ่านแล้วเริ่มพัก การพักชุดนี้จะมีแนวรับหลักๆเลย สอง แนวคือ สามสิบห้าจุดหกห้า เอ้ย ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย สามสิบห้าจุดหกแปด เช้านี้นะครับโอ้บาร์ก็แข็ง แต่ spot ขึ้นไกล ทองคำแท่งยังไงก็ขึ้นนะใช้คำนี้เลยนะครับ แนวรับแข็งอีกแนวหนึ่งคือ สามสิบห้าจุดสองหก สองแนวรับนี้ถ้าจะขึ้นด้านบนนะ สองแนวรับนี้จะหลุดไม่ได้ หลุดไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เพราะถ้าเกิดหลุดมาปุ๊บ ตรงนี้จะเป็น harmonic เลย ขึ้นแล้วพักแล้วขึ้นต่อ ถ้าตรงนี้สูงกว่าแล้วเริ่มหลุด มันจะมีแนวรับคือแถวนี้ ฉะนั้นแนวรับจะมาหนักที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ถึงต่ำกว่าเลย แต่อย่าเพิ่งเชื่อในเรื่องนี้นะ เพราะ สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า เนี่ยมันเคยไปรับสำคัญแถวนี้ เห็นไหมครับ รอบที่แล้วก็ไม่ถึงนะครับ จุดต่ำมันเริ่มยกหมด ฉะนั้นให้น้ำหนักกับแนวรับ สอง แนวรับนี้มากกว่า ง่ายไหมครับ อุ้ยดูบ่อยๆพี่ ดูบ่อยๆ ฉะนั้นถ้าเกิดรับได้แค่สองรับนี้นะ ไม่ได้ลึกกว่านะ ระยะยาว สามสิบเจ็ด ลูกเดียวพี่ ใช้คำนี้เลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่าทองมันคือ spot โลกมันขึ้นนะนะ ดอนมันอ่อนอะดอนมันอ่อนอะบาทต้องแข็ง ถ้าดอนอ่อนบาทอ่อนเนี่ยก็เล่นไม่ได้แล้วงั้นเลิกเล่นเลย อ่ะไปดูต่อนะครับ จริงๆจะพูดแค่อันเมื่อกี้นะเช้าเนี่ย ผมว่าพี่ได้ประโยชน์เยอะแล้วล่ะ อ่ะคราวนี้มาดูในส่วนของ เอ็กซ์ เอ ยู นะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นเลยก็พี่นะอยากจะศึกษาน้องแต่หัวพี่ก็ช้าช้านะอายุก็เยอะด้วย งั้นดูจากแบบนี้ ถ้ามีการขึ้นนะบางว่าไม่รู้ ขึ้นแล้วตีออกข้างเลยครับ ขึ้นจะเห็นว่าเป็นการขึ้นที่มี volume เห็นไหมครับ แล้วก็จะไปไม่ไปไม่รู้แล้ว แล้วก็ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ความสูงเกิดถ้าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นก็ได้ ความสูงเกิด higher high โอ้โห สูงไปเรื่อยๆอ่ะพี่นะครับ จุดต่ำนี่เป็นจุดต่ำนะ อ้าว เกิด higher low เนี่ยจุดต่ำเริ่มยกเนี่ยเป็น higher low up trend ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ แต่การขึ้นในชุดนี้มันเริ่มมีนัยยะตรงที่ว่าตอนเริ่มต้นทางขึ้นมาแท่งอย่างใหญ่โตมโหฬารกว่าจะเบรกกรอบขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่พอยิ่งขึ้นแท่งเริ่มสั้นขึ้นแท่งเริ่มสั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็ขึ้นได้นะ นี่ตอนนี้ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด อะพี่คิดดู โอ้ผมเห็นในใจสั่นเลยนะ ยังไงวะเนี่ย เพราะถ้าเกิดมันสูงกว่า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก โอกาสที่ ไซเคิลทั้งชุดมันจะมันจะเล่นใหญ่แล้วมันจะข้างบนแล้วนั่งนั้นนะ ฉะนั้นจะจบหรือไม่จบจะต้องดูจากโซนพวกนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อ่าดูนะ แท่งเทียนปรับตัวขึ้น อันเนี้ยกี่โมงเนี่ย โอ้เจ็ดโมง หกโมงนะครับ นี่แท่งปิด ตั้งแต่เปิดมา ตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย พี่ลองดูว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก โซนนี้ เหมือนจะหลุดไม่หลุด จะหลุดไม่หลุด ถ้าหลุดก็แถวนี้ไม่หลุด ตั้งหลักได้ไปต่อ ขึ้นพร้อมตัวเลขนะครับ ผม ผมเล่านิดนึงแล้วกัน เออจริงๆไม่อยากพูดเรื่องข่าวนะ แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนคาใจ เอ้าก๊อฟมันขึ้นจากอะไรอะน้องเมื่อคืนเนี่ย ถ้าไปดูข่าวนะ ผมนั่งอ่านข่าวมาแล้วเมื่อเช้า ข่าวเก่าของนั้นน่ะ ผมยกตัวอย่างเลย บางคนบอกเนี่ยน้องก๊อฟสงครามน่ะฮูติมันโจมตีข่าววันอังคาร นี่วันพฤหัสแล้ว ไอ้ที่มันโจมตีสหรัฐอเมริกานะครับ โจมตีเรือเขานะกลุ่มฮูติ ประกาศเลย ฉันนี่แหละเป็นคนโจมตีเอง มันข่าวนี้มันจะส่งผลบวกต่อทองไง ตีกันวันอังคารพี่ นี่พฤหัสแล้ว มันรับข่าวไปแล้ว เมื่อคืนที่ขึ้นจากตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm Employment Change จำได้ใช่ไหมครับ เอ้าเขาคาดการมา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน รายไม่ใช่เหรอ ก็ออกมาแสนสี่ไง มันน้อยกว่าที่คาดการบวกทองครับ เมื่อคืนบวกทองเกือบหมดอะ หลังสี่ทุ่มไปแล้วเนี่ยก็บวกทอง ในส่วนของหลังจากคุณ คุณเจอโรม พาวเวลท่านแถลงนะครับ โอ้ย ไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมพูดเรื่องข่าวผมจะไปไกลไง ใช้เวลาพี่ อ่ะมาดูต่อ อันนี้สอนให้ ดูนะ เมื่อวานเราคุยกันในเรื่อง มันเกิดแท่งเขียวหนึ่งแท่ง แท่งแดงหนึ่งแท่ง แท่งแดงคืนเขียวบึ๊บเข้าไป จำได้ไหมครับ อุยสัญญาณขายนะนี่ bearish engulfing นะ มันจะเกิดการล้มเหลวกรณีเดียว พูดในเรื่องนี้เมื่อคลิปบ่าย เผื่อคนที่ดูเช้าไม่ได้ไปดูบ่ายนะครับ เพราะบ่ายส่วนใหญ่เป็นสมาชิก ติดต่อหน้าเพจได้นะครับพี่ มันมีวิธีให้สมัครอยู่ ประเด็นคือ ไอเนี่ย แท่งสั้นๆ เล็กๆเนี่ยน้องก๊อฟมันเหมือนจะลงไงพี่ มันลงไม่ได้ มันเกิดแรงซื้อจาก สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย แท่งเดียวปึ้งสุดกรอบเลยนะครับ อันนี้แท่งละสี่ชั่วโมง กลืนหมดเลย ทั้งชุด ไม่ใช่กลืนแค่แท่งนี้นะ แต่กลืนทุกอย่างเลย คือมันทำให้สัญญาณขายล้มเหลวครับ ขึ้นต่อครับ เมื่อคืนใครเทรดจะรู้ว่า โอ้โห ดูเดือด ดูเดือดมาก ผมเทรดอยู่ มีวิธีการเทรด เล่าให้ฟัง เล่าอีกแล้ว ถ้าสถานการณ์ที่เป็น uptrend ดัก sell อย่างเดียวเหนื่อย แสดงว่าพี่ต้องมีตังค์ ไม่งั้นพี่ต้อง ต้องคิดเยอะๆแล้วล่ะ ถ้างั้น เพราะมันเป็น uptrend ถูกไหม สิ่งที่มันทำได้คือซื้อ แล้วก็ตั้ง stop หน้าทุน ไม่ใช่ตั้ง stop แบบซื้อเสร็จปุ๊บหล่นลงมาจุดไหนแล้วจะ cut ทิ้งอะไรเงี้ย ใช้ในกรณีของคนที่มีสถานะ sell อยู่คิดแบบนี้ได้ แต่ในเมื่อมันเป็น uptrend มันก็ค่อยขึ้นอ่ะ มันเป็นวิธีการซื้ออันส่วนตัวนะ คิดว่าน้องมาเล่าให้พี่ฟังแล้วกัน ผมก็ซื้อ ซื้อเสร็จปุ๊บ มันก็เด้งปื๊ดปาดปื๊ดปาดเราก็ไปตั้งกันหน้าทุน หล่นลงมาก็ไม่ถึงทุนแล้วว่าอย่างน้อยก็ได้ ได้น้อยก็ยังดีกว่า มันชนปั๊บมันวิ่งไปสามสิบกว่าเมื่อคืน ประมาณสักสามห้า สามสามประมาณเนี้ย แล้วก็เลี้ยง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 เด้งขึ้นต่อนี่สี่แปดแล้วนะครับ ประเด็นคือ แนวรับโซน สองพันสิบสาม ถึง สองพันสามสิบแปด พี่ๆ หลายคนที่ได้เทรดและได้กำไรมาเยอะมากแล้วเนี่ย อันนี้หน้าบางวันไม่รู้ แถวเนี้ย ขึ้นขึ้นลงลงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ นี่คือตลาด sideway มันจะเล่นง่าย มันจะเหมาะกับคนที่เทรดเป็น scalping นะครับ นี่เป็นเวลาของพี่ พี่ไม่เทรดตอนนี้พี่จบแล้วครับ พอมันเบรกไปได้เนี่ย มันสูงกว่า สองพันสามสิบแปด ถึง สองพันสี่สิบสี่ มอบตัวเลยนะพี่ มันตั้งหลักได้พี่เห็นไหมแถวเนี้ย เนี่ย สามแปดสี่หนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ย แล้วมันก็ไปนู่นเลยครับ เจ็ดสิบกว่า แปดสิบ ครับ แท่งเดียวครับ ไม่ต้องคิดเลยนะฮะ คิดไม่ทันนะครับ แท่งเดียว เลี้ยงเลี้ยงเหมือนจะไปไม่ได้ เนี่ยแหละจำเรื่องพี่ๆในห้อง วี พี เอากระดาษมาโน้ตนะครับ เวลาที่มันขึ้นแท่งใหญ่แล้วเกิดการเลี้ยงเลี้ยง เหมือนจะไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ย ขอให้พี่รู้เลย ส่วนมากมักไปต่อครับ ส่วนมากเลยครับ เพราะถ้าเกิดมันจะดูไม่ได้เนี่ย เวลาลงมันจะวิ่งลงเกินครึ่งแท่งของมันเอง แต่ถ้าอาการเนี้ยมันก็ไปของมันเรื่อยๆนะครับ อ่า อันนี้ตีกรอบไว้ให้ อยากพูดเรื่องนี้มาก สายแบบคนที่เทรดเป็น scalping เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขายอ่ะ พี่เล่นได้ เครื่องมือตัวนี้มันใช้ได้หลายรอบแล้วล่ะ แต่พอตลาดมันวิ่งเป็นเทรนอ่ะ แสดงว่าไอ้เครื่องมือตัวนี้มันใช้ไม่ได้ละ เครื่องมือตัวนี้ก็เป็นพวกเคลื่อนที่เร็ว Stochastic อาร์ เอส ไอ ซี ซี ไอ อะไรพวกนี้จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ บอกเลย ก็พี่ดูเดี๋ยวมันวิ่งอยู่ข้างบน โอ้โห ลงมาอะไรก็ไม่รู้ ไปต่อนะครับ โอ้ยวันนี้พูดนานมากเลยอ่ะ แต่ฟังหน่อยนะพี่ เพราะภาพสุดท้ายภาพเนี้ยมีประโยชน์กับพี่มากครับ ในภาพนี้ทำการเล่าแบบง่ายก่อน เล่าง่ายกว่านะครับ พูดยากได้นะ เดี๋ยวพูดให้ฟังนะ ตอนนี้ราคาอยู่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเด็นเลยอะพี่ ตรงนี้คือต้านนะ เป็นความเห็นส่วนตัวเลย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เนี่ย ตอนนี้เกินแล้วด้วย สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเด็นคือ แล้วถ้ามันไปต่ออะก๊อฟ แถวเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ยุบไม่ย่อเลยเนี่ย โอ้โห แท่งใหญ่ทุกแท่งเลย เนี่ยมาพร้อมวอลลุ่มหมด ไม่อีไม่อ้าเลยเนี่ย แท่งดูพี่ดูเลย พี่จะเห็นว่าแท่งมันใหญ่ๆเห็นไหมครับ ก่อนที่มันจะแท่งใหญ่เนี่ย มันจะตีแบบ เนี่ย สองพันสิบสาม พี่เห็นไหม ถึง สองพันสามสิบแปด เนี่ย พี่เล่นได้กันมาเท่าไหร่แล้ว ดูเดตุ๊บตับ ตุ๊ลุบตุ๊บตับ ไม่เบรกก็ที ความสูงก็เตี้ยลงเห็นไหมครับ ทรงแล้วแบบไม่น่ารอดอ่ะ ตั้งหลักได้ไปนะครับ บินขึ้นยานอวกาศไปพระอาทิตย์แล้ว นู่น ประเด็นเลยคือแล้วถ้าเบรกอันนี้ได้อะก๊อฟเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ในคลิปบ่ายเมื่อวานเนี่ยผมพูดให้พี่ฟังนะครับผมให้พี่ห้าสิบเหรียญเลยพี่ นี่แหละครับ จะต้านนี้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หรือ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม ราคาใดราคาหนึ่งพี่เลือกเลย ถ้ามันยืนนะ มันเบรกมันไปอ่ะ สองต้านนี้แหละ จะจบที่ตรงนี้แล้วเคลี้ยงเลย หรือตรงนี้เคลี้ยงเลยก็ได้ ทำไมถึงคิดแบบนั้นอ่ะ อันนี้เป็นวิธีเล่าแบบง่าย อ่ะดูนะ ในภาพนี้ผมทำการวัด Fibonacci แบบ extension แบบยืดผมอยากรู้มากเลย อยากรู้ใจจะขาดว่า ถ้าเกิดมันเบรกเนี่ย จุดสูงที่เราทำการวัดแบบ harmonic เนี่ย จาก X ลงมา A เด้ง B B เด้งสูงเกินครึ่งหนึ่งของความยาวทั้งชุด จำได้ใช่ไหมครับ ในคลิปบ่ายเมื่อวาน อย่างเงี้ย ถ้าเกิดพักลงแล้วจุดต่ำเนี่ย มันไม่ มันไม่เกิดต่ำกว่าเห็นไหม C เนี่ย มันจะขาดแม้แต่เหรียญเดียวก็คือไม่หลุดนะ X ลงมา A เด้ง B พัก C ก้นยก ก้นไม่ได้ลึก ราคายังไงก็ได้จะเบรก B ไม่ได้ ถ้าเบรก B เนี่ย โอกาสที่มันจะถึง high เดิม ถึงสูงกว่า ให้น้ำหนักเรื่องนี้มากกว่าครับ มีเท่านี้แหละครับ ตอนนี้เจอหมดแล้วครับ อยู่ที่ตรงเนี้ยจะทิ้งเลยไหม เพราะมันเกิดได้หมดทุกอย่างนะพี่ อ่า ไอ้พวกเครื่องมือเคลื่อนที่เร็ว จากประสบการณ์การใช้งาน เล่าให้พี่ๆฟัง ถ้าใช้แบบสั้นๆน่ะ แม่นกว่า แต่พอเรามาดู long term นี่มันยาว แบบรายวันราย week อะไรพวกเนี้ย อุ้ย ไม่ ไม่ค่อยแม่น แล้วใช้เวลา ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะ พี่ดูเดเนี่ยมันขึ้นมาสูงขนาดนี้ใช่ไหม ตั้งแต่แถวเนี้ย ตั้งแต่ สองพันสิบสาม อะ โอ้โห มันลากนี่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด เนี่ยมันยังไม่ลงเลย ใช้ได้ไหมล่ะ ถ้างั้นนะ จบแล้วครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่อุตส่าห์ทนฟัง พูดซะนานเลย ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย อันไหนดีมีประโยชน์ พี่เก็บกลับไป ผมก็เล่าให้ฟังตามที่สมองน้อยๆของผมอะพอจะคิดได้แหละพี่ ถ้าเป็นประโยชน์กับพี่ ผมก็ยินดีด้วยละครับ ขอบพระคุณพี่ๆที่กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วพี่ โชคดีนะครับ ขอบคุณครับ